นิยายสั้นเรื่องพันธนาการรักหัวใจมาเฟีย โดยว่านสี่ทิศ เธอคือผู้หญิงที่ถูกขาย เขาคือมาเฟียผู้ไร้หัวใจ ชีวิตของเซรินไม่เคยเป็นของเธอเองตั้งแต่แม่แท้ๆจากไปเธอต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้เงาของแม่เลี้ยงใจร้าย ถูกกดขี่ข่มเหงราวกับทาส และในคืนหนึ่งเธอถูกขายให้กับชายที่อันตรายที่สุด ลีแทจุน มาเฟียผู้ทรงอิทธิพลเย็นชาไร้หัวใจ ที่คฤหาสน์หลังใหญ่เธอถูกบังคับให้เป็นของเขาในสายตาเขาเธอเป็นเพียงเครื่องมือที่ไร้ค่า แต่ยิ่งเวลาผ่านไปหญิงสาวผู้อ่อนแอกลับเป็นเพียงคนเดียวที่มองทะลุผ่านเกราะแข็งแกร่งของเขา สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่เขาซ่อนเอาไว้ เมื่ออันตรายเข้ามาใกล้และหัวใจของมาเฟียเริ่มเปลี่ยนไป เขาจะปล่อยเธอไปหรือจะพันธนาการเธอไว้ตลอดกาล ความรักที่เกิดจากพันธนาการจะจบลงด้วยความเจ็บปวด หรือเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ตอนที่หนึ่งชีวิตที่ขมขื่น ณ บ้านไม้เก่าๆที่อยู่ในสลัมซอยแคบแคบที่เต็มไปด้วยบ้านเรือนหลังเล็กๆที่สร้างติดกันหลังคาสังกะสีเก่าๆมีรอยรั่วน้ำหยดลงมาเป็นจังหวะหลังฝนตกกลิ่นอับชื้นจากผนังไม้ที่เริ่มผุเสียงทีวีจากบ้านข้างๆดังแทรกเสียงเด็กวิ่งเล่นไปมา เซรินเด็กสาววัย ยี่สิบ ปีผิวขาวซีดร่างกายผอมบางเพราะขาดสารอาหาร ผอมยาวสีดำแต่มักถูกรวบไว้ลวกๆเสื้อตัวเก่าที่ขาดตรงชายกระโปรงยาวสีซีดที่ใส่มาหลายปีแล้ว เธอนั่งอยู่บนพื้นไม้เก่าๆลูบข้อมือที่เป็นรอยช้ำเพราะโดนแม่เลี้ยงตี แม่เลี้ยง หญิงวัยกลางคนรูปร่างอ้วนผิวดำคล้ำใส่เสื้อคลุมหลวมๆขณะนั่งพัดตัวเองอยู่บนเก้าอี้โยกเก่าๆสายตาเต็มไปด้วยความรำคาญเซรินหญิงสาวที่คอยดูแลตนเองมาตลอดวันๆแม่เลี้ยงมักจะออกไปข้างนอกกลับมาก็จะบ่นหิวแล้วก็โวยวายบางวันก็อารมณ์ดีเซรินเคยแอบตามออกไปเธอรับรู้ความจริงว่าแม่เลี้ยงติดการพนันอย่างหนักแล้วก็มาลงที่เธอและยังไม่ทันขาดเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น แม่เลี้ยง เสียงแข็ง ลุกขึ้นไปล้างจานให้หมด หรือจะให้ฉันเอาไม้เรียวฟาดอีกห้าที เซรินกำมือแน่นกลั้นน้ำตาไว้ เธอไม่เถียงเพราะรู้ดีว่าถ้าขัดคำสั่งจะมีผลตามมา เธอลุกขึ้นเดินลากเท้าไปยังอ่างล้างจานเล็ก เล็กที่มีน้ำขังเหม็นเน่าหญิงสาวเก็บข่มความรู้สึกเอาไว้ หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะหนีไปจากที่นี่เซรินแอบยิ้มเมื่อเธอเตรียมการเอาไว้แล้วพร้อมกระเป๋าเสื้อผ้าสองสามชุด เธอรอแค่ตอนแม่เลี้ยงออกไปจากบ้านเท่านั้น เซริน คิดในใจ ฉันจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป ขณะที่เธอล้างจานแม่เลี้ยงก็นั่งพูดคุยกับชายแปลกหน้าที่แต่งตัวหรู ดูเป็นนักธุรกิจแต่ในสายตาเซรินชายคนนั้นมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัย พวกเขาหันมามองเธอปล่อยครั้งเซรินพยายามเอียงหูฟังแต่ก็ได้ยินไม่ชัดมากนัก ชายแปลกหน้า ยิ้มเย็น แปดหมื่นวอนคิดว่าไง แม่เลี้ยง ตาวาวเล็กน้อย แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ จะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของคุณขอแค่ฉันได้เงินก็พอ เซรินกำชามในมือแน่นจนเกือบแตกเธอไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพูดถึงอะไร แต่สัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ไม่ดีเลย รอยยิ้มของแม่เลี้ยงดูแปลกไปเช้าวันหนึ่งที่อากาศหนาวเย็นภายในบ้านหลังเก่า เซรินกำลังซักผ้าอยู่ที่หลังบ้าน มือของเธอแช่ลงไปในน้ำเย็นจัดจนแดงช้ำ เสื้อแขนยาวเก่าขาดวิ่นของเธอเปียกน้ำจนแนบลำตัว เผยให้เห็นความผอมแห้งของร่างกาย เสียงฝีเท้าของแม่เลี้ยงดังขึ้น เธอยืนกอดอกมองเซรินด้วยสายตาดูแคลน แม่เลี้ยง เสียงเยาะดูสภาพตัวเองสิ น่าสมเพช เซรินก้มหน้าไม่พูดอะไรเธอชินกับคำพูดพวกนี้แล้ว แม่เลี้ยงเดินเข้ามาใกล้ก่อนจะเหยียบกระมังซักผ้าจนมันคว่ำ น้ำสกปรกสาดกระเซ็นโดนตัวเซริน เซริน สะดุ้ง อะ เธอกลืนน้ำลายหันไปมองแม่เลี้ยงด้วยดวงตาสั่นไหว แม่เลี้ยง เสียงเย็นชา เธอคิดว่าการนั่งซักผ้าจะทำให้เธอมีค่าขึ้นมาหรือไง เธอก้มลงกระชากแขนเซรินจนหญิงสาวเซล้มไปกับพื้น แม่เลี้ยง เสียงแข็ง ฟังให้ดีนะ เธอเป็นแค่นางเด็กที่ฉันเลี้ยงมา พ่อแม่ที่แท้จริงของแกก็ตายไปหมดแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะฉันเธอคงตายข้างถนนไปนานแล้ว เซรินเม้มปากแน่นมือกำชายเสื้อของตัวเองไว้แน่น แม่เลี้ยง เสียงเยาะไม่มีใครต้องการแกจำไว้ซะ เธอเหยียบมือของเซรินก่อนจะเดินจากไปทิ้งให้หญิงสาวนั่งตัวสั่นอยู่กลางพื้นเย็นเฉียบ น้ำตาไหลรินออกมาอย่างเงียบงัน เธอรู้ว่าเธอไม่มีค่าในสายตาของแม่เลี้ยงเลย แต่คำพูดนั้นก็ยังเจ็บปวดอยู่ดีและเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น ข้อตกลงที่ไม่มีทางเลือก คืนหนึ่งในฤดูหนาวหิมะโปรยปรายเบาบางท้องฟ้าสีดำสนิทไร้แสงดาวบ้านหลังเก่าซอมซ่อของเซรินเงียบเหงาเช่นทุกวัน แต่คืนนี้แตกต่างออกไป ในห้องรับแขกที่มีแสงไฟสีส้มริบหรี่กลิ่นบุหรี่จางๆลอยอ้อยอิ่งในอากาศชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งในชุดสูทดำเนียบนั่งอยู่บนโซฟาอย่างผ่อนคลายขายาวไขว่ห้างใบหน้าหล่อเหลาแต่นิ่งขรึมแววตาคมกริบเต็มไปด้วยอำนาจ ลีแทจุนมาเฟียผู้ทรงอิทธิพล ตรงข้ามเขาคังมินาอาแม่เลี้ยงของเซรินนั่งยิ้มบางๆอย่างมีเลศในเธอแตะริมฝีปากกับแก้วไวน์พลางปลายตามองชายหนุ่มตรงหน้า แม่เลี้ยงเสียงอ่อนหวานคุณแทจุนฉันมีข้อเสนอที่คิดว่าคุณน่าจะสนใจ แทจุนไม่ตอบเขาเพียงแค่เหลือบมองหญิงวัยกลางคนตรงหน้าก่อนจะพ่นควันบุหรี่ออกมาอย่างเฉยชา แทจุนเสียงราบเรียบว่ามา แม่เลี้ยงวางแก้วไวน์ลงก่อนจะยิ้มกว้างขึ้น แม่เลี้ยงเสียงมั่นใจฉันอยากให้คุณรับลูกสาวของฉันไป แทจุนเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนจะเอนตัวไปด้านหลังพิงพนักโซฟา แทจุนเสียงเย็นชาฉันไม่รับเลี้ยงเด็ก แม่เลี้ยงหัวเราะเบาๆส่ายหัว แม่เลี้ยงเสียงกระซิบไม่ใช่เด็กค่ะผู้หญิงที่ฉันกำลังจะพูดถึงโตพอสำหรับคุณแน่นอน เธอยกมือขึ้นเท้าคางก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงรื่นหู แม่เลี้ยงเสียงจริงจังเซรินลูกเลี้ยงของฉัน ชื่อของหญิงสาวที่อยู่ในห้องด้านในทำให้แทจุนกระตุกยิ้มมุมปากเล็กน้อย แทจุนเสียงเรียบทำไม แม่เลี้ยงเอนตัวเข้ามาใกล้กว่าเดิมดวงตาของเธอเป็นประกาย แม่เลี้ยงเสียงนุ่มฉันคิดว่าเธอเหมาะกับคุณไม่ใช่หรือคะ แทจุนจ้องมองแม่เลี้ยงด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก เงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะวางแก้วเหล้าลงกับโต๊ะกระจกส่งเสียงเบาๆแทจุนเสียงเย็นชาเธอเป็นลูกเลี้ยงของคุณแต่คุณกลับจะขายเธอให้ผม แม่เลี้ยงยกยิ้มบางๆพลางหมุนแก้วไวน์ในมือ แม่เลี้ยงเสียงเรียบเธอเป็นภาระค่ะและฉันก็ไม่อยากเลี้ยงเธออีกต่อไป แม่เลี้ยงเสียงราบเรียบอีกอย่างฉันเชื่อว่าเธอสามารถเป็นประโยชน์กับคุณได้ แทจุนหัวเราะในลำคอดวงตาคมกริบฉายแววเย้ยหยัน แทจุนเสียงเบาคุณต้องการอะไร แม่เลี้ยงเอนหลังพิงโซฟาก่อนจะวางขาข้างหนึ่งพาดทับอีกข้าง แม่เลี้ยงเสียงหนักแน่นเงินหนึ่งพันล้านวอน แทจุนเลิกคิ้วขึ้น แทจุนเสียงเยาะเด็กผู้หญิงคนเดียวมีค่าขนาดนั้นเลย แม่เลี้ยงหัวเราะเบาๆ แม่เลี้ยง เสียงรื่นหู สำหรับฉัน เธอไม่มีค่าอะไรเลยค่ะ เธอยักไหล่ก่อนจะพูดต่อ แม่เลี้ยง เสียงเย็นชา แต่สำหรับคุณ เธออาจจะมีค่ามากกว่าที่คุณคิด แทจุนจ้องมองแม่เลี้ยงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยกมือขึ้นส่งสัญญาณให้ลูกน้องที่ยืนอยู่ข้างหลัง ลูกน้องของแทจุนพยักหน้าก่อนจะเดินไปหยิบกระเป๋าเอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะด้านหลังมาเปิดออก ข้างในมีเงินเรียงซ้อนกันอย่างเป็นระเบียบ แทจุนยกยิ้มมุมปากก่อนจะพูดออกมา แทจุน เสียงเรียบ ฉันจะรับข้อเสนอเมื่อรู้ถึงความสำคัญ แม่เลี้ยงยิ้มพอใจ แม่เลี้ยง เสียงเยาะยอดเยี่ยมค่ะ เธอเอื้อมมือไปหยิบแก้วไวน์ขึ้นมา ก่อนจะเอ่ยต่อ แม่เลี้ยง เสียงเรียบ เธอจะถูกส่งไปที่คฤหาสน์ของคุณพรุ่งนี้เช้า แทจุนไม่ตอบเขาเพียงแต่ลุกขึ้นยืนก่อนจะเดินออกไปจากบ้านหลังนั้น พร้อมกับลูกน้องของเขา แม่เลี้ยงมองดูแผ่นหลังของมาเฟียหนุ่มด้วยรอยยิ้มเย็นชา ก่อนจะกระซิบกับตัวเองเบาๆ แม่เลี้ยง เสียงแผ่ว ลาก่อน เซริน เซรินได้ยินทุกอย่าง ภายในห้องเล็กๆของเธอ เซรินยืนตัวสั่นใบหน้าซีดเผือด เธอได้ยินทุกอย่างแล้ว แม่เลี้ยงของเธอขายเธอให้กับผู้ชายคนนั้น หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว มือของเธอกำผ้าห่มแน่นริมฝีปากเม้มแน่นจนเจ็บ เธออยากหนี อยากหายไปจากที่นี่ แต่เธอจะไปที่ไหนได้ เธอไม่มีเงินไม่มีที่ไปไม่มีใครให้พึ่งพา และที่สำคัญที่สุด ข้อตกลงนี้ไม่มีวันถูกยกเลิก น้ำตาหยดลงบนมือของเธอช้าๆ เธอไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากรอคอย รอให้วันพรุ่งนี้มาถึง วันที่เธอถูกขายไปให้มาเฟียอย่างแทจุน การพบกันระหว่างแทจุนและแม่เลี้ยงอีกครั้ง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบ้านของเซริน ในห้องรับแขกของบ้านหลังเล็กๆที่ทรุดโทรมกลิ่นอับของไม้เก่าโชยจางๆผสมกับกลิ่นไวน์ในแก้วคริสตัลของคังมินาอา แทจุนนั่งอยู่ตรงข้ามเธอดวงตานิ่งเฉยราวกับกำลังวิเคราะห์เหยื่อ แม่เลี้ยง ยิ้มบาง ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะคะว่าวันหนึ่งจะได้พูดคุยกับคุณแบบนี้ แทจุน เสียงเย็นชา ถ้าคุณไม่มีเรื่องสำคัญก็ไม่ต้องเสียเวลา แม่เลี้ยง หัวเราะเบาๆ ใจร้อนจังเลยค่ะ งั้นเข้าเรื่องเลยแล้วกัน เธอวางแก้วไวน์ลงก่อนจะโน้มตัวเข้ามาเล็กน้อย แม่เลี้ยง ข้อเสนอของฉันในวันนั้น ฉันอยากขาย ลูกเลี้ยง ของฉันให้กับคุณ แทจุนเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แต่น้ำเสียงยังคงเย็นชา แทจุน ฉันสนใจประโยชน์รีบพูดมา แม่เลี้ยงหยิบแฟ้มเอกสารจากโต๊ะด้านข้าง ก่อนจะเลื่อนมันไปตรงหน้าเขา แทจุนมองมันครู่หนึ่งก่อนจะเปิดออก ข้างในมีภาพถ่ายของเด็กสาวในวัยเด็ก และเอกสารที่ดูเหมือนจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเซริน แม่เลี้ยง เสียงกระซิบ เธออาจมีบางอย่างที่คุณต้องการ แทจุนพลิกเอกสารหน้าแรกอย่างเชื่องช้า ก่อนจะสบตากับแม่เลี้ยง แทจุน เสียงเรียบ พูดให้ชัดกว่านี้ แม่เลี้ยงเอนตัวพิงโซฟาพลางยกยิ้มที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม แม่เลี้ยง เธอเป็นลูกสาวของคังจูฮอวาน ชื่อของบุคคลนี้ทำให้แทจุนชะงักไปชั่ววินาที คังจูฮอวาน อดีต มือขวา ของพ่อของเขาแต่กลับ ทรยศ และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อสิบปีก่อน แทจุน เสียงเย็นชา โกหก แม่เลี้ยง ยิ้มบาง ฉันไม่มีความจำเป็นต้องโกหกค่ะ คุณเองก็น่าจะสืบได้ไม่ยาก พ่อของเธอเป็นใคร แทจุนเงียบไปดวงตาทอดมองเอกสารตรงหน้า แม่เลี้ยง ฉันรู้ว่าคุณกำลังตามมาหาผู้ชายคนนั้น และเซรินอาจเป็นกุญแจที่นำคุณไปหาเขา ย้อนกลับมาที่ปัจจุบันคฤหาสน์ตระกูลลี แทจุนนั่งนิ่งอยู่หลังโต๊ะทำงาน ดวงตาจ้องมองภาพถ่ายของหญิงสาวในเอกสาร เซริน ลูกสาวของคังจูฮอวาน ถ้าเธอเป็นลูกสาวของผู้ชายคนนั้นจริงๆ เขาอาจจะใช้เธอเป็นตัวล่อให้อดีตมือขวาของพ่อเขาปรากฏตัว ริมฝีปากของแทจุนยกขึ้นเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะเอื้อมมือไปหยิบแก้ววิสกี้ขึ้นจิบช้าๆ แทจุน พึมพำกับตัวเอง ฉันไม่ได้ต้องการผู้หญิง แต่ฉันต้องการ ความจริง เสียงเคาะประตูดังขึ้นลูกน้องคนสนิทของเขาเดินเข้ามาพร้อมกับข่าวสารที่รอคอย ลูกน้อง บอสครับ ผู้หญิงคนนั้นมาถึงแล้ว แทจุนวางแก้วลงก่อนจะลุกขึ้นยืนดวงตาคมกริบสะท้อนแสงไฟ แทจุน เสียงเรียบ พาเธอไปที่ห้องของฉัน ลูกน้องพยักหน้าก่อนจะเดินออกไป แทจุนยืนอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่งก่อนจะหยิบภาพถ่ายของคังจูฮอวานขึ้นมาดู แทจุน เสียงเย็นชา หวังว่าลูกสาวของแกจะเป็นกุญแจที่ฉันต้องการ เขาพลิกภาพในมือก่อนจะโยนมันลงบนโต๊ะ แล้วเดินออกจากห้องไป คืนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเกมที่เขาวางแผนเอาไว้ ตอนที่สองก่อนถูกขายให้มาเฟีย กลางดึกในบ้านไม้เก่าของเซรินความมืดปกคลุมทั่วห้องนอนเล็กๆมีเพียงแสงจันทร์จากหน้าต่างที่ส่องผ่านผ้าม่านเก่าๆลมกลางคืนพัดกระดาษบนโต๊ะปลิวไหวเสียงหมาเห่าหอนดังมาจากซอยข้างๆความเงียบงันแฝงไปด้วยบางสิ่งที่ไม่น่าไว้ใจ เซรินนอนขดตัวอยู่บนเสื่อผืนบางที่แทบไม่ช่วยให้รู้สึกอบอุ่นเธอพยายามข่มตาหลับแต่ใจกลับกระวนกระวายคำพูดของแม่เลี้ยงเมื่อหัวค่ำยังดังก้องอยู่ในหัวเธอพยายามมาหาทางหนีแต่แปลกที่แม่เลี้ยงไม่ยอมไปไหนเลยหลังจากคุยกับชายคนนั้นแล้ว แม่เลี้ยงตอนเย็นคืนนี้อย่าล็อกประตูนอนให้สบายล่ะ มันแปลกเกินไปแม่เลี้ยงที่ไม่เคยห่วงใยเธอกลับพูดด้วยน้ำเสียงประหลาดเซรินพยายามไล่ความคิดออกจากหัวแต่หัวใจกลับเต้นแรงอย่างไร้เหตุผลหญิงสาวนอนกอดกระเป๋าเสื้อผ้าเอาไว้แน่นเธอจะต้องหนีหนีให้ได้รอให้แม่เลี้ยงหลับเท่านั้น กลางดึก เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นหน้าประตูบ้านตามมาด้วยเสียงเคาะประตูสามครั้งช้าๆและหนักแน่น เซรินสะดุ้งลุกขึ้นนั่งเธอเงี่ยหูฟังเสียงพูดคุยเบาๆแทรกมากับสายลมเสียงของแม่เลี้ยงและเสียงผู้ชายที่เธอไม่รู้จัก แม่เลี้ยงเสียงกระซิบเธออยู่ข้างในไปเอาตัวเลย เซรินเบิกตากว้างใจหล่นวูบไปถึงตาตุ่มขนลุกสู้ทั่วร่างเธอรีบลุกขึ้นพยายามมองหาทางหนีแต่ในห้องมีเพียงหน้าต่างบานเล็กที่เธอไม่อาจมุดออกไปได้ ประตูถูกกระแทกเปิดออกอย่างแรงเงาร่างสูงใหญ่สองคนยืนขวางทางออกไว้ ชายชุดดำหนึ่งเสียงเย็นชาอย่าขัดขืนแล้วว่าจะไม่เจ็บตัว เซรินเสียงสั่นพวกคุณเป็นใคร เธอก้าวถอยหลังดวงตาสั่นระริกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกมือเย็นเฉียบด้วยความหวาดกลัว แม่เลี้ยงแค่นหัวเราะอย่ามาทำเป็นไร้เดียงสาหน่อยเลย คนอย่างแกควรดีใจด้วยซ้ำที่มีคนรับไปเลี้ยงดู พวกเขาให้ราคาดีมากนะ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสะใจราวกับว่าเธอเป็นเพียงสินค้าไม่มีหัวใจไม่มีความรู้สึก เซรินเสียงสั่นเครือแม่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง แม่เลี้ยง ยิ้มเยาะ ฉันไม่ใช่แม่แก อย่าลืมสิว่าแกเป็นแค่เด็กขี้แพ้ที่ฉันต้องเลี้ยงดูมาตลอด ถึงเวลาที่แกต้องตอบแทนบ้างแล้ว หัวใจของเซรินราวกับถูกบีบแน่นดวงตาพร่าเบลอไปด้วยน้ำตาแต่ไม่มีเวลาให้เสียใจ ชายชุดดำสองคนเดินเข้ามาใกล้เธอรีบหันหลังจะวิ่งหนีแต่กลับถูกรวบแขนไว้แน่น เซริน ดิ้นสุดแรง ปล่อยฉัน ฉันไม่ไป ปล่อยฉันนะ เธอพยายามดิ้นรนแต่แรงของเธอเทียบอะไรกับพวกเขาไม่ได้เลย ชายชุดดำบีบแขนเธอแน่นจนรู้สึกเจ็บ ก่อนจะโยนเธอขึ้นรถตู้สีดำสนิทที่จอดรออยู่หน้าบ้าน แม่เลี้ยงเดินถือกระเป๋าเสื้อผ้าเก่าๆของเทอามาโยนเข้าไปในรถ เอาเสื้อผ้าเน่าๆของแกไปด้วย ประตูรถตู้ปิดลงเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นเซรินตัวสั่นหัวใจเต้นรัวเธอมองผ่านหน้าต่างเห็นแม่เลี้ยงยืนอยู่หน้าบ้านด้วยรอยยิ้มเยาะ ก่อนที่ภาพทุกอย่างจะหายไปในความมืดมิด ตอนที่สามย้ายเข้าไปในคฤหาสน์มาเฟีย ภายในรถตู้สีดำเงาวับที่แล่นไปตามถนนมืดสนิท เสียงเครื่องยนต์ต่ำลึกสั่นสะเทือนอยู่รอบตัว เซรินนั่งตัวแข็งมือกำชายเสื้อแน่นดวงตาสั่นระริกด้วยความกลัว ชายชุดดำสองคนนั่งขนาบข้างเธอสีหน้าของพวกเขาเรียบเฉยไร้อารมณ์มีเพียงแสงไฟจากถนนที่ส่องเข้ามาเป็นระยะทำให้เห็นดวงตาคมกริบที่จับจ้องเธออยู่ตลอด หญิงสาวรู้สึกหายใจไม่ออกเธอเหมือนจะขาดอาการหายใจตอนนี้เธอเดาทิศทางไม่ได้ว่าพวกเขาจะพาเธอไปไหนฆ่าหรือพวกเขาจะเอาเธอไปฆ่านึกแค่นั้นน้ำตาเธอก็คลอขึ้นมาทันที เซริน คิดในใจ ฉันกำลังถูกพาไปที่ไหน เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ความเงียบในรถทำให้เธอแทบบ้าทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลังสู่จุดจบของชีวิต เวลาไม่นานรถตู้ก็แล่นเข้าสู่เขตที่แตกต่างจากบ้านเก่าของเธอโดยสิ้นเชิง ไฟถนนที่สว่างไสวเรียงรายเป็นแนวยาว ถนนปูด้วยหินแกรนิตสะอาดสะอ้าน รั้วเหล็กสูงตระหง่านล้อมรอบพื้นที่กว้างใหญ่ ภายในเป็นคฤหาสน์หรูราวกับปราสาท ตัวคฤหาสน์ตั้งตระหง่านอยู่กลางสวนกว้าง ตัวอาคารเป็นสีดำและเทามีแสงไฟสีเหลืองทองจากโคมไฟประดับภายนอก ส่องให้เห็นรายละเอียดของสถาปัตยกรรมแบบยุโรปที่โอ่อ่าและทรงพลัง ประตูรั้วเปิดออกโดยอัตโนมัติรถตู้แล่นเข้าไปและจอดลงตรงหน้าบันไดหินอ่อนที่ทอดยาวขึ้นไปสู่ประตูใหญ่สูงเกือบสามเมตร เซรินมองออกไปนอกหน้าต่างหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นตระหนก เซริน คิดในใจ ที่นี่ มันเหมือนวังของปีศาจ หน้าคฤหาสน์ ชายชุดดำเปิดประตูรถตู้ดึงตัวเซรินลงมาเธอพยายามขืนตัวเอาไว้แต่ไร้ประโยชน์พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบเมื่อเท้าเปล่าของเธอแตะลงไป ประตูคฤหาสน์เปิดออกโดยชายวัยกลางคนที่แต่งตัวเนี้ยบในชุดสูทสีดำ เขาคือ คังซอก มือขวาของเจ้าบ้าน คังซอก เสียงเรียบนิ่ง นายท่านรอ อยู่ด้านใน เซรินถูกพาเข้าไปข้างในคฤหาสน์กว้างขวางจนเธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงฝุ่นผงเล็กๆ ภายในตกแต่งด้วยโทนสีเข้มและหรูหรา โคมไฟแชนเดเลียร์คริสตัลห้อยลงมาจากเพดานสูงลิบ แสงไฟสีทองสะท้อนกับพื้นหินอ่อนสีดำสนิท ผนังประดับด้วยภาพวาดศิลปะราคาแพง กลิ่นไวน์และบุหรี่อ่อนๆลอยอยู่ในอากาศ ขณะที่เธอกำลังตื่นตะลึงเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากบันไดวนที่ทอดลงมา ร่างสูงสง่าของชายคนหนึ่งก้าวช้าๆลงมาภายใต้ชุดที่เรียบหรู เขาคือ ลีแทจุน มาเฟียทรงอิทธิพลผู้ครอบครองอาณาจักรธุรกิจสีเทาในเกาหลีใต้ ชายหนุ่มวัย สามสิบสอง ปีสูงโปร่งร่างกายสมส่วนแต่เต็มไปด้วยพละกำลัง ผิวขาวซีดเล็กน้อยแต่ดูสุขภาพดี ดวงตาคมกริบสีดำสนิทเหมือนรัตติกาล แววตาของเขาเย็นชาและไร้ความเมตตา เขาสวมเชิ้ตสีดำพอดีตัวติดกระดุมเพียงสองเม็ดบนเผยให้เห็นแผงอกแกร่งกางเกงสแล็กสีเดียวกันขับให้เขาดูเหมือนอสุรกายที่หล่อเหลาและอันตรายในเวลาเดียวกัน เมื่อสายตาของเขาปะทะกับเซรินเขาหยุดเดินดวงตาคมกวาดมองเธอจากหัวจรดเท้าก่อนจะแค่นเสียงหัวเราะเบาๆ ลีแทจุน เสียงทุ้มต่ำ นี่นะเหรอ ของที่พวกมันส่งมาให้ฉัน เซรินเม้มปากแน่นรู้สึกถูกเหยียดหยามราวกับเป็นสิ่งของ เธอไม่เข้าใจที่เขาพูดและแววตาคู่นั้นกำลังดูถูกเธออย่างหนักเขาหมายถึงอะไร เซริน เสียงสั่น ฉันไม่ใช่ของของใคร แทจุนเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนจะเดินเข้ามาใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมจางๆจากตัวเขา กลิ่นของไม้ซีดาและเครื่องเทศบางชนิด ลีแทจุน โน้มตัวลงกระซิบ ถ้าไม่ใช่ของฉัน เธอจะเป็นอะไรได้อีก แต่รู้สึกแย่มากหากอาบน้ำใส่น้ำหอมสักหน่อยคงดีแต่หรือนี้คือการจัดฉากให้สมบทบาทก็คงเป็นอย่างนั้นสินะผู้หญิงที่มีรสนิยมดีๆฉันก็คงใกล้ชิดไม่ได้เพราะผู้หญิงเหล่านั้นอันตราย เสียงทุ้มต่ำของเขาแฝงไปด้วยอำนาจ เซรินตัวสั่นแต่ยังคงเชิดหน้าขึ้นแม้จะกลัวจับใจเขาคิดว่าเทอามาขายตัวสินะเขาจะดูถูกกันเกินไป เซรินจ้องตาเขาฉันเป็นคนนะแอละก็ไม่ได้มาขายตัวด้วย แทจุนหัวเราะเบาๆรอยยิ้มของเขาเย็นชาและน่ากลัว ลีแทจุนยิ้มเย็นคนงั้นเหรอ งั้นก็จงทำตัวให้มีค่าก่อนที่ฉันจะหมดความสนใจ เขาหันหลังเดินกลับขึ้นไปชั้นบนทิ้งให้เธอยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้นท้องไส้ปั่นป่วนราวกับกำลังถูกลากเข้าสู่โลกที่เธอไม่มีทางหนีรอดเซรินหันสายตามองไปรอบๆคนของเขายืนกันเกือบทุกที่ก่อนที่จะมีแม่บ้านเดินเข้ามาใกล้ ตามฉันมาทางนี้ เซรินตัดสินใจอยู่นานแม่บ้านหันมาอีกครั้งด้วยดวงตาดุ เร็วเข้าที่นี่มีเวลาทุกอย่างจำไว้และอย่าขัดใจคุณลีแทจุน ห้องนอนกว้างขวางภายในคฤหาสน์ตระกูลลีตกแต่งอย่างหรูหราโทนสีดำและทองให้ความรู้สึกทรงอำนาจและเย็นชาผ้าม่านกำมะหยี่สีเข้มถูกดึงปิดสนิทมีเพียงแสงไฟจากโคมไฟหัวเตียงที่ให้ความสว่างเพียงรำไร เซรินยืนตัวแข็งอยู่ตรงมุมห้องกำมือแน่นจนเล็บจิกลงไปในฝ่ามือของตัวเองดวงตากลมโตจับจ้องชายหนุ่มที่กำลังปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตตัวเองอย่างไม่รีบร้อน ลีแทจุนยืนอยู่กลางห้องถอดเสื้อนอกออกอย่างเชื่องช้าแผลนอกกว้างเปลือยเปล่าเผยให้เห็นกล้ามเนื้อ